วิธีการลบคนหรือสิ่งของที่เราไม่ต้องการออกจากภาพทำได้ง่ายๆ ตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Meitu เข้าไปที่รูปภาพค่ะ จากนั้นเลือกรูปภาพที่เราต้องการแก้ไขค่ะ อย่างภาพนี้นะคะ สตังค์จะลบแก้วน้ำออกจากรูปค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันลบค่ะ แล้วก็กดที่คลาสสิกนะคะ แล้วก็ทำการลบได้เลยค่ะ ถ้าอยากให้ยางลบของเราใหญ่ขึ้น ให้เลื่อนไปที่ทางขวามือนะคะ ถ้าอยากให้ยางลบของเราเล็กลง ให้เลื่อนไปทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็ทำการลบวัตถุได้เลยค่ะ ถ้าทำการลบวัตถุเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายติ๊กถูกทางด้านล่างได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดบันทึกค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถลบวัตถุออกจากภาพได้แล้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิไว้ด้วยนะคะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ